สวัสดีค่ะทุกคน และวันนี้ก็อยู่กับช่อง M A Y R Y C หรือว่ากัปตันเมรี่ซีนั่นเองนะจ๊ะเด็กๆ และวันนี้เราไม่ได้มาเล่น Dress Impress ทุกคน พี่เมย์จะพาทุกๆคนนะคะ มาเล่นเป็น เอ็น พี ซี หรือตายนั่นเองนะคะ ทุกคนเกมนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวพี่เมย์ไปอธิบายในเกมนะ แล้วก็วันนี้ที่สำคัญเรามีแขกรับเชิญพิเศษถึง สาม คน แต่อีกคนนึงมันพิเศษยิ่งกว่าพิเศษละใช่ไหม
ถูกต้องครับไม่ได้มานานนะคิดถึงจังเลยทุกคนคิดถึงไหม
อีกสองคนทุกคนวันนี้เรามีน้องเลมาอีกแล้วน้องเลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อีกคนนึงนะ อันนี้คือคนพิเศษเลยหนุ่มเสียงขาว คือพี่เมย์เนี่ยเอาจัดมาเพื่อน้องๆทุกคนโดยเฉพาะมันมีคอมเมนต์อยู่คอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าอยากได้ผู้ชายมาเล่นเกม Roblox บ้างไหนน้องเกรซพูดไปสิ
สวัสดีครับ
นี่
เอ้
นะ
ย
นะ
สวัสดีครับอ่ะ
ขาวพอไหมเกมเนี้ยมันก็คือกติกามันก็มีอยู่ว่าเราทั้งสี่คนอาจจะมีสักคนหนึ่งที่เป็น sheriff หรือว่าจะมีสักคนหนึ่งที่เป็น เอ็น พี ซี ถ้าใครได้ เอ็น พี ซี เนี่ยก็ต้องเนียนไปกับ เอ็น พี ซี ส่วนถ้าใครได้ sheriff เนี่ยก็ต้องคอยหาว่าคนไหนอะคือคนกันแน่ ถ้ายิงไป เอ็น พี ซี ถ้ายิงผิดอะก็จะตายเลย ใช่ มันมีโอกาสได้ประมาณสามครั้งมั้ง แต่ถ้ายิงถูกตัวแล้วก็ฝ่าย sheriff ก็จะเป็นฝ่ายชนะไป ตามฉันมาทุกพวกแกตามฉันมา
โอเค
กดตามมา
ได้เลยเข้ายัง
เข้ามาเข้ามา น้องเกรซเคยเล่น Roblox มาก่อนหรือเปล่า
ไม่เคยครับ
อ้าวแล้วมัวแต่เล่นเกมอะไรอยู่
ครั้งแรกครับ ติดไฟเอ็มครับ
อุ้ยติดไฟเองซะด้วย
นี่ไงไปอยู่กับแตงกวาเลยไปอยู่กับแตงกวาก็ติด FiveM อยู่นะช่วงนี้เฮ้ยแต่เขาบอกว่าหนุ่ม FiveM เจ้าชู้จริงหรือเปล่า
จริงครับจริงจริง
อ้าว
อ้าวไม่ปฏิเสธด้วยอ่ะ
ไม่ปฏิเสธ
แปลกๆแล้ว
เฮ้ยไอเลทำไมมึงตัวยักษ์อย่างนั้นวะไอกวามาดูดิไอเลตัวยักษ์มาก
ไหนอ่ะเฮ้ยสูงจังอ่ะ
ไอเลตัวยักษ์มาก
<laughs> แล้วดูเราสองคนสิตัวกระปิ้วเดียว
เป็นพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยง
พี่เลี้ยงเด็ก อุ้ยมาแล้วอุ้ยฉันไม่บอกหรอกว่าฉันได้เป็นอะไร
ตื่นเต้นอ่ะ ฉันก็ไม่บอกเพราะฉันไม่รู้อ่ะ <laughs> คืออะไร
เอางี้จริงๆเอางี้บอกบอกบอก
ผมเห็นอยู่แล้วว่าใครเป็น
ไหนอ่ะมันดูตรงไหนอ่ะ
พี่เมย์เป็น เอ็น พี ซี
มันดูตรงไหนอ่ะว่าเราเป็น
อ่าเด
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ล่า
เฮ้ยเดล่าไอเลเดล่าแต่กว่าเธอต้องทำตัวให้เนียนเหมือน เอ็น พี ซี นะเข้าใจไหม
มันมันจะเนียนยังไงในเมื่อตัวฉันเป็นเป็นอะไรเนี่ย
ไม่รู้เธอก็ต้องเดินไปเรื่อยๆเธอก็ต้องเดินไปเรื่อยๆ
แล้วฉันจะรู้ได้ไงว่าฉันคือเอ็น
ไอเกรซไอเกรซเป็นอะไรอะ
พีซีอ่ะ
เป็น เอ็น พี ซี พี่ หนีอยู่หนีอยู่
แน่ใจนะ
ใช่ใช่ เอ็น พีซี
เอ อยู่ไหนนะ
ไอเลน่ากลัวแต่กว่าระวังไอเลให้ดีนะมันเป็นแบบเจ้าพ่อเกมแบบนี้เลยอะ
อ๋อโอเคแต่กูมีอะไรเนี่ย
<laughs>
ช่วยด้วย
อย่าลืมทำ quest กันด้วยนะฉันกลัวฉันกลัว
เอ้ยทำไมฉันเห็นตัวเองหลายตัว
ก็ใช่ไงเพราะว่ามันต้องปลอมตัวไงเธอ
ต้องเนียน
โอ้โห
อุ้ยไอเก
ก็ต้องเนียนนะพี่
อ๋อโอเค
ตตายแล้ว ไอเกตายได้ไงน้อง
พี่ผมล่วง โดนตำรวจยิงพี่สามวัน
เกต
โดนตำรวจยิงนะ
เกตไม่เนียนเลยอ่ะเราต้องเดินเป็นแบบเส้นตรงเดินไปเรื่อยๆอย่าหยุด
พี่ ไม่เขาเจอผมแล้วผมจุกไงเมื่อกี้เนี่ย
อ้าวเราจุกไง
ผม โลกอะ
เราไม่เนียนแล้ว
เอ
อุ้ยเห็นไอเลอยู่เห็นไอเลอยู่มันอยู่ตรงกลางมันอยู่ตรงกลางระวังนะไอเลน่ากลัวมากมันไม่ยอมเดินไปไหนเลยมันจ้องทุกคนอย่างเดียวเลยอะ
อยู่ไหนนะ
แล้วไอ้เมย์รู้ได้ไงว่าอ้าวจริงเลตะเลฆ่าคนอีกแล้ว
ใช่เลมันรู้ได้ไงวะอุ้ยดูดิไอ้บ้า
ไอ้บ้าเลย
พี่เมย์อยู่ไหน
เอาใหม่ เอาใหม่ครั้งหน้าอีเมมึงความหวังของ
พี่ไม่บอกหรอกว่าพี่อยู่ไหนไอ้เกรซให้กำลังใจแบบหนุ่ม
ลาลาลา
FiveM ให้หน่อยดิ
โอ้ย
ไหนนะ
อะไรอ่ะเมื่อกี้เสียงสั่นนะไม่ใช่ละไม่ใช่ละเริ่มไม่ใช่ละ
นี่แหละพี่เสียงให้กำลังเขาให้กำลังใจแบบนี้นะหาดูได้ตาม TikTok
เอา หาดูได้ตาม TikTok กันนะไม่ได้หาดูได้ตาม
เฮ้ยไม่ใช่
YouTube
เหลือใครอ่ะ
อ๋อเออหาดูได้ตาม
เออ
เอาใหม่เอาใหม่เอา
YouTube
ไม่เป็นไรพูดได้
ใหม่คัด
โอ๊ยไอเลมันรู้ได้ไงอะ
อ๋อโอเค ก็มึงเดินเดินหยุดหยุดหรือเปล่า
ไอเลมันขี้โกง ไม่ใช่
โกงอะไร
กูเนียนสุดแล้วในแมปอะ
มึง
ให้กำลังใจพี่สาวหน่อยสิไอหมาเด็ก
กิจกันไปแล้วล่าสุด
ให้กำลังใจ
ใช่ครับให้กำลังใจเราหน่อย
โอ้สวยแล้ว สู้ๆครับ
โอ๊ยไม่พอ
เอาหวานหวานกว่านี้ดิ
ไม่พอครับอะไรเนี่ย
สู้ๆนะคะ พี่สาวคนสวยอ่ะเร็ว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 
สู้ๆครับพี่แตงกวาคนสวย
น้องเขินน้องเขิน
แล้วทำไมต้องทำเสียงหัวเราะด้วยไม่ได้สิ
กว่าถ้าแกได้เป็น sheriff แกจะตื่นเต้นกว่านี้ ฉันจะบอกให้
ได้ฉันจะฆ่าอีหมวกแดงคนแรก
ทำไมเป็นกูอะ
ฆ่ากันเจอ
แปลกๆแล้ว
ไอหมวกดำดิไอหมวกดำนู่นนู่น
อ๋อโอเคโอเคเปลี่ยนเปลี่ยนละ
อุ้ย
ฉันเป็น เอ็น พี ซี แตงกวาเป็นอะไร
พี่กวาเป็น
เอ บี ซี
เอ็ม วี ซี อะไร โอ้ พี่กวา
มันดูออกเหร่อ
เห็นอยู
น้องเกรซเป็นอะไร
เป็น เอ บี ซี ครับ
แล้วเลอ่ะ
เอ้ยเก
เอ็น พีซี
ด
ครับ
อย่ายิงกันนะ
เจอไอเลแล้ว
เล
เล
มันมีตัวหลอกนะ
ระวังนะแตงกวาฉันอาจจะอยู่ข้างหลังแกก็ได
ไม่ โอ้ย นี่แห้ละเลตายหรือเปล่าเลทำอะไร
ไม่ตาย
แตงกวาอยู่ที่ไหนนะ
ไอเมย์ทำอะไรอ่ะ อ้าวกูฆ่าคนบริสุทธิ์
คนบริสุทธิ์
มันขึ้นค่าผู้บริสุทธิ์อ่ะไอเมย์ทำไมเดินกระดึกกระดึกอ่ะ
อุ้ย ใครวะโหล่วง
อ้าว
เอางี้นะแตงกวามันเห็นตัวละครที่เป็นกูมันคือมันยิงหมดเลยอะ
ไม่กูยิงอีหมวกแดงหมดเลยอ่ะถ้าถ้าดูในมุมมองกู
โอ้โห โหดเกิน
กูแบบ
ใคร
โอ้ยอย่าไปยืนใกล้
ใครหมวกแดงใครหมวกแดงกูยิงหมดอ่ะ ตลกอ่ะยิงกันเลยดีกว่าไปไหนจ๊ะไม่ได้พิมพ์เฮ้ยมันเข้าไปในนั้นได้ไงอ่ะ
กวากวาเมื่อแกกูจริงๆ
ใช่ไหมเข้าไปในนั้นแล้วกูเดินตามเข้าไปไม่ได้กูจะไปยิงมึง แล้วมึงหายไปไหนแล้วอีเม
อันนั้นตัวกูจริงๆ
กูก็ว่าอยู่แปลกๆนะ
ระวังตายนะเอาเหลือพี่กวางคนเดียว
อืม ดูกอคนเดียวนะตอนเนี้ยต้องหา เอ็นพีซีให้ครบนะ
เลไปไหนอ่ะ
หาน้องเกรซหาน้องเรด้วยนะ
เดินผ่านพี่ อ๋อโอเค
โหล่วงแล้วพี่
อุ้ยยิงไงนี่
ไอ้กวางอยู่ไหนวะ
เดินผ่านผมเมื่อกี้นี่
ใครทำอะไร แหม
โอ้ใครไม่รู้ยิงผมเมื่อกี้นะถ้าเจอพี่กวางผมมอบโดยละม่อมเลย
เออ
จริงครับยอม
เรากะจะเดินแบบเนียนๆแต่แตงกวามันรู้อะ
พี่มาหาผมทำไม
นี่ไอวิ่งไปแล้วเฮ้ รอบพิเศษ
เป็นรอบพิเศษ
เฮ้ยอะไรอะรอบพิเศษคืออะไรอะ
อันนี้คืออะไร
เฮ้ย
สิบชีวิต
หนึ่งในอำเภอสิบชีวิต
อ๋อในอำเภอมีคนหนึ่งครับ
อุ้ยฉันไม่ใช่เป็นนายอำเภออ่ะใครเป็นอ่ะ
คนเดียวเท่านั้น
นายอำเภอทำอะไรได้อ่ะ
แต่ว่ามีสิบชีวิต
เอ้ยผมก็ไม่ได้เป็นนะ
อ๋อ
มันจะมีชีวิตเยอะครับ
ใครเป็นวะพวกแกเป็นเปล่า
อุ้ย กูเป็นนาย
ไม่ครับ
ผมไม่ได้เป็น
อำเภอ
เอ้าแตงกวาเหรอ
พูดเล่นพูดเล
เอ
ใค่รก็ไม่รู้นะบอกเลยเราต้องสามัคคีกันนะ
น แต่ไม่มีใครเป็นไอ้นี่ใช่ไหม
อยู่โบสถ์อยู่โบสถ์
กูอยู่ตรงกลางเลยที่มันมีปลา
ต้องทำภารกิจด้วยนะกวา
ในอำเภออยู่โบสถ์
ทำภารกิจยังไงอ่ะ
เอ้ย ผมหาภารกิจตัวเองไม่เจอ
นายอำเภอออกไปจาก
กูเจอ
แล้วอ่ะ
โบสถ์แล้ว
สีเหลืองอะ
กูเจออีเมลแล้ว
เป็นรูปเต้าอะครับ
เดี๋ยวละ
ทำยังไงอ่ะต้องหยิบยังไงอ่ะ
รูปเป้าอะ
กดอีค้างเลย
กด E ค้างครับ
ตอนนี้ฉันกำลังเนียนอยู่พวกแก
อุ้ยมีตัวละครตัวหนึ่งอ่ะไม่ใช่กูอ่ะแต่ทำตัวเนียนตรงปลาน่ารักจังเลยอ่ะเออ
เออ
พวกแกทำภารกิจกันด้วยนะตอนนี้ภารกิจใกล้จะครึ่งหนึ่งแล้วเอา
เอ้า
ไปแล้ว
กวางตาย
ตาย
เอาพี่กวางตาย
แม่
โอ้โห
มันรู้ได้ไงวะ
ไปแล้ว
ตายอยู่ใกล้ผมเลย
โอ้ยเศร้าอ่ะ
อยู่ใกล้กันนี่
อื
ฉันจะกำลังไปทำภารกิจพวกแกเดี๋ยวรอดู
ม
เออผมทำแล้ว
เขาอยู่ไหนวะ
สู้ๆเพื่อน มีภารกิจแล้วดูสนุกอ่ะ
พวกแกพวกแก มีใครรอดอยู่บ้างเนี่ยตอนนี้
เราผมรอดอยู่ผมรอดอยู่
ผมรอดผมรอด
โอเค
ผมจะไปบรรจุลูกปืนใหญ่แล้ว
ภารกิจใกล้เสร็จแล้วเว้ยภารกิจใกล้เสร็จแล้ว มันอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวฉันทำภารกิจตรงนี้เอง
สู้ๆเพื่อน
ถังน้ำมันถังน้ำมัน
ฉันทำอยู่ฉันทำอยู่ เรารอดแน่เรารอดแน่ ซึบ
เฮ้ย
วิ่งเร็ววิ่งเร็ว
เสร็จแล้ว
วิ่งวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี
วิ่ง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 
วิ่งหนีวิ่งหนี
วิ่งวู้ฮู้วู้ฮู้
เออวิ่งเร็วๆอย่าให้มันยิงได้อ่ะ
อย่าให้มันยิง
<laughs>
วู้ฮู้วู้
อุ้ยสามัคคีคือพลังจัด
วู้มาหลอกล่อมันมาหลอกล่อมันบลือนี่เย้ ไม่เป็นไรนะ
ชนะแล้ว
แต่กวางไม่เป็นไรนะเราสามคนเอาชัยชนะมาให้เธอได้แล้ว
ขอบคุณครับอุ้ยอีซอมบี้อีซอมบี้นี่ตามเรามาอีตัวเขียวเนี่ย
ซอมบี้น่ากลัวมากเลยสูงเท่าไอเลเลยอ่ะ
เออมันวิ่งตามเรามา
ฉันเป็น เอ็น พี ซี อีกแล
เออ้
ว
เอ็น พี
โอ้ย
ผม
ซีครับ
เอ็น พีซีอีกแล้ว
ว่าเป็นประชาชนนะ
เราเป็นประชาชนมาปะเราไม่ได้อยู่แก๊งอะเนาะ
โอ๊ย
ถูก
ไม่ใช่ละ
ประชาชนคนธรรมดา
อ๋อไม่ใช่นะมันไปเอ็มเนาะ
อันนี้เราเก็บฟันเฟืองเหรอ
อุ้ยไอคนเดิมอีกแล้วไอคนเดิมอีกแล้วมันเป็น
อุ้ย
จริงเหรอมัน
อีกแล้ว
อุ้ย
ขี้โกงปะเนี่ย
เชอทำไม sheriff มีสามคนเลยเหรอ
เออ
ห
โอ้สามคนเลยเหรอ
ว่ะ
า
เออสามคนเลย
ทำไมเยอะจังอะเอาเป็นว่าเราเนียนๆไปทำ quest ก่อนแล้วกันนะตอนนี้
โอ้โหไอ้นี่มันปีนหลังคาดูเลยพี่
ไอ
ไอตัวที่มันไม่ใช่เราเล่นเองอ่ะมันจะชอบทำ reaction เยอะๆแต่ว่าเราจะต้องไปยืนทำนู่นทำนี่บ้างอ่ะ
ฉันกำลังจะทำภารกิจนะ
มันทำยังไงวะภารกิจอะ
กด E
มา
โอ้โหแล้วตรงผมมันทำไม่ได้มันยืนล็อกเลย ในอำเภอสาวอ่ะ
ในอำเภอสาวอะ
เกรซทำได้เกรซทำได้
อุ้ยล่วงหนึ่ง
โอ้ยโดนหนึ่ง
อุ้ยตอนนี้ใครรอดอยู่บ้างกวารอดอยู่หรือเปล่า
อ๋อคนเยอะหรือเปล่า
ผมรอดผมรอดผมรอด
รอดรอดกว่ารอด
โอเคพวกเราพวกเราสามคนรอดกันอยู่นะโอเค
ใช่กูกำลังยืนทำตัวจ้องมองอยู่
ฉันกำลังพยายามไปทำ quest อยู่ตอนนี้
หา quest ไม่เจออ่ะ
quest มันจะขึ้นเป็นรูปเป้าอ่ะ
บอกให้ อ๋อโอ
ใช่
ใช่ใช่ใช่เดินไปตามนั้นแล้วก็
เค
เฮ้ย
เนียน
ได้ละหนึ่ง quest ของผม
ๆดีมาก ตอนนี้พี่ได้ไปหนึ่ง quest ละ
เฮ้ยจะหมดเวลาแล้วปะ
ยังมันต้องทำ quest ให้เสร็จก่อนสามนาที
สามนาทีอะเนี่ย
เมย์อย่ามาเดินตามหลังพี่กวา
เฮ้ยมันอยู่ข้างหลังฉันเลยไอ้ sheriff อะน่ากลัวมา
นี่เราเหลือเราเหลือกันหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคนตายไปแค่คนเดียวมันเลงกูอยู่ทำไงดี
กูเห็นมึงแล้ว
มันเลงกูอ่ะอีเบ
เฮ้ยพี่กวาง พี่กวางอย่าเข้าไปตรงนั้น
อ้าวปล่อยเธอไปแล้วทำยังไง
ทำภารกิจ
กวาดีกวาดีกวาดี
มันจะยิงกูเป้ามันล็อกอยู่ที่กู
อย่าวิ่งพี่อย่าวิ่ง
กำลังจะอ้าว
เฮ้ยมันตายมันตายมันตาย
เฮ้ยเฮ้ย
ขโมยตาย
ล่วงหนึ่ง
กูเห็นกวาแล้วกูเห็นกวาแล้วกวามัน
สวย ไอตัวโหดไอตัว
เออ
ทำเนียน
โหดไปละ
กูเดินหนีอยู่
กวามันยิงมึงอะ
ใช่มันล็อกกูอยู่แป๊บนึงกูกำลังวิ่งหนีมัน
เฮ้ยมันตามมึงมันตามหลังมึง
มันจับกูได้อ่ะเวนเอ้ย
อุ้ย
โอ้โหมัน double
อุ้ยไอคนนี้เก่งจังไอเบคอน
มัน double kill
ใช่ กูหนีก่อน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 มันเห็นกูมันเห็นกูมันเห็นกู
อุ้ยอุ้ยจะชนะแล้วพี่เมย์
จริงปะได้จริงปะ
จะชนะแล้ว
พี่จะไปทำ quest ต่อพี่จะไปทำ
จริงๆจะเต็มหลอดแล้ว
quest ต่อเฮ้ยมันอยู่ตรงพี่นะไอเบคอนนะมันเหมือนมันอ้าว
เร็ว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 
พี่ตายแล้วพวกแกสองคนผู้ชายสองคนสู้ๆ
เร็วโอแบกเร็วเดอะแบกหน่อย
อ๋อรถไฟ
เลกับ
เฮ้ยมัน
ชิบหายละ
เกต
มันเหลือคนเดียวใช่ไหมในอำเภอเหลือคนเดียวใช่ไหม
ชิบหายละ
ใช่พี่ดูมันอยู่แต่พี่ไม่สามารถบอกพวกแกได้ว่ามันอยู่ตรงไหน
พี่ทำได้ปะ เฮ้ยหยุดก่อน
บอกไม่ถูกอ่ะ อุ้ยเอ้ยชนะแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเย้
เย้
อย่าให้มันยิงนะอย่าให้มันยิงอย่าให้มันยิงนะ
เย้ เย้
yes
ไอเบคอนแหมทำเก่งนะไอ้นี่
เราชนะ
เนี่ยพวกเราชนะกันแล้วเพราะงั้นเราจะไม่เล่นแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเราจะแพ้ตาต่อไป
จริงครับจริงครับ
วันนี้ขอบคุณน้องเร่แล้วก็น้องเกดแล้วก็แตงกวามากๆเลยนะคะที่มาเล่นเกมสนุกๆแบบนี้
อุ้ยเกมสนุกมากไม่ได้เล่นเกมแบบนี้นานแล้วเพื่อนขอบคุณที่ชวน
เย
เอ้
มา
้
ยขอบคุณครับ
เอาเป็นว่าใครอยากเล่นเกมนี้นะคะก็สามารถมา search กันได้นะเป็น เอ็น พี ซี หรือตายนะจ๊ะใน Roblox สนุกมากเลยนะคะแล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเกมต่อไปอยากเห็นพี่เมย์เล่นเกมอะไรก็พิมพ์กันมาได้เลยแล้ววันนี้ขอลากันไปก่อนทุกคนบ๊ายบายแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย